สวัสดีครับ มากันอีกแล้วครับกับข้อสอบอนุกรมนะครับ อันนี้จะเป็นอนุกรมแบบยากนะครับผม โดยจะมีนะครับเลขอ่ะสิบสองอ่าเลขหก สิบสอง หก สิบแปด สิบสอง สี่สิบแปด สามสิบหกนะครับ โดยที่เราหาอ่ามันจะมีสังเกตว่าจะมีเลขซ้ำนะครับ ก็คือมีเลขลดลง เราอาจจะไม่ได้หาเหมือนเดิมนะครับ เราต้องดูความสัมพันธ์ของตัวเลขด้วยนะครับผมอ่าในที่นี้นะครับผมเห็นแล้วอ่าผมอันดับแรกผมเห็นแล้วว่าหกเนี่ยหกมาหกอีกมาสิบสองมาสามสิบหกเนี่ยผมสังเกตเห็นการเพิ่มขึ้นโดยการคูณเนาะนะครับใช่ไหมเพิ่มขึ้นด้วยการคูณนะครับอันนี้คูณอะไรหกเป็นหกเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยการคูณหนึ่งใช่ไหมครับหกมาสิบสองเนี่ยเอ๊ะมันเพิ่มขึ้นด้วยการคูณเท่าไหร่นะคูณสองนะครับเอ๊ะสิบสองนี่มาสามสิบหกเพิ่มขึ้นด้วยการคูณเลยนะคูณสามนะครับแล้วมาอีกตัวหนึ่งแสดงว่ามันมันจะข้ามใช่ไหมครับสังเกตไหมครับว่ามันจะข้ามตัวที่เราตามหาเรารู้ค่านี้แน่นอนว่ามันคูณด้วยอะไรคูณด้วยสี่นะครับเป็นอะไรสามสิบหกคูณด้วยสี่นะครับจะได้อ่าหนึ่งร้อยเท่าไหร่สี่สิบสี่นะครับผมเห็นไหมครับเอมันเพิ่มขึ้นโดยการคูณใช่ไหมครับเห็นไหมเห็นไหมครับก็สังเกตสังเกตไปเรื่อยๆครับไอเราทำยังไงเราถึงจะได้ตัวที่เราหาเนาะนะครับอ๋อมีอีกนะครับอ่าแสดงว่าเห็นแล้วหกเนี่ยบวกหกตัวเนี้ยเขียนยังไงดีหกตัวเนี้ยครับหกบวกกับหกตัวนี้ได้ตัวนี้เห็นไหมครับแสดงว่าหกบวกกับสิบสองตัวนี้ได้สิบแปดตัวนี้สิบสองตัวเนี้ยบวกกับสามสิบหกตัวนี้ได้สี่สิบแปดตัวนี้งั้นแสดงว่าตัวที่เราตามหานะครับสามสิบหกตัวเนี้ยบวกกับบวกกับอะไรบวกกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยจะได้ตัวที่เราตามหานะครับเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกสามสิบหกได้ศูนย์ทดหนึ่งเป็นห้าเป็นแปดหนึ่งแปดศูนย์อ่ะนะครับแสดงว่าตัวนี้คือเท่าไหร่ตัวที่เราตามหานะครับคือหนึ่งร้อยแปดสิบเห็นไหมครับอันนี้คือวิธีแบบยากนะครับอ่ะตอบข้อไหนตอบข้อหนึ่งนะครับอันนี้คืออนุกรมแบบยากนะครับก็คือคิดสลับซับซ้อนนะครับเราต้องมองตัวที่คูณนะครับตัวที่คูณตัวที่หารหรือตัวที่บวกให้ออกนะครับเพราะว่าอนุกรมเนี่ยมีรูปแบบการหาไม่ตายตัวอยู่แล้วนะครับเราต้องมองความสัมพันธ์ต่างๆนะครับมองข้ามการบวกหรือจะเป็นการคูณหรือจะเป็นการหารหรือจะเป็นการลดลงนะครับมีหลายวิธีในการทำนะครับลอง stop ตั้งแต่ตอนแรกอ่าถ้าท่านมาเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ว่าลอง stop ทำนะครับผมจะมี ลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ก่อนสอบกพครั้งนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ รอคลิปต่อไปนะครับว่าคณิตศาสตร์เราจะมาดูเรื่องอะไรกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ